สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เคก็พามาเอาต้นพันธุ์ที่สวนมุกดาพันธุ์ไม้จันทบุรีนะคะหลังจากที่เราดูภาพรวมแล้วนะคะหลายๆสวนนะคะแล้วก็ดูต้นพันธุ์ความสูงที่เราต้องการนะคะแล้วก็ปริมาณที่เราต้องการนะคะก็สรุปมาได้ที่สวนนี้นะคะหลังจากที่เคดูมาสองวันดูที่ระยองแล้วก็ที่จันท์มาประมาณ5สวนนะคะ ก็ได้ได้ได้มาวันนี้ก็เลือกเป็นหมอนทองสอง้อยห้าสิบต้นแล้วก็ก้านยาวห้าสิบต้นนะคะตอนนี้ก็จะที่จะให้ดูนะคะก็ถือว่าวิธีการเลี้ยงต้นนะคะซึ่งเคก็ไม่รู้เหมือนกันตั้งแต่แรกว่าเขาเลี้ยงแบบไหนเนาะที่แรกกลัวว่าจะเอากลับไปไม่หมดจะให้ขนลถหกล้อกลับไปด้วยซ้าแต่ว่าทุเรียนมันก็มีการเลี้ยงของมันเนาะเอาต้นเนี่ย วางทับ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 กันแล้วก็สลับกันไปมานะคะแบบนี้นะคะตอนอันนี้เป็นสี่ประตูนะคะเรียงได้เคเลียงไปเนี่ยสามร้อยต้นก็พอดีนะคะที่จริงมันสามารถเรียงเรียงได้เยอะกว่าน,นี้นะคะถึงหกร้อยต้นเลยแล้วก็ถ้าเป็นแคปเนี่ยสามารถเลียงได้ถึงเป็นพันต้นเลยนะคะเจ้าของฟาร์มเขาบอกนะคะอันนี้ก็พอดีเต็มคัน สามร้อยต้นค่ะเขาเรียงไวมากนะคะเรี่ยงแบบมือชีพเพราะว่าอย่างเราเนี่ยมาซื้อสามร้อยต้นนี่ก็ก็ทั่วๆวไปนะคะเขาก็ขายได้ทีละเยอะเยอะค่อนข้างจะเยอะแล้วก็ปีนึงนี่ขายกันฟาร์มฟาร์มนึงเป็นสี่ห้าหมื่นต้นเลยนะคะเออมืนขาไปบ้านก็เลยไปไปไปถามเลยอูโบดิวจะโทรไปเวลากูจะ อันนี้เราเลือกมาจากไหนแปลงแล้วก็เป็นกองกองไว้นะคะนี่ก็เป็นกองที่สองนะคะเก็ทำเป็นกองกองไว้นะ,ะกองแล้วประมาณหนึ่งร้อยต้น <ș> ก็วิธีการเลือกก็ไม่มีอะไรมากนะคะเคก็ไม่ได้เชี่ยวชาญช่ำชองในการเลือกเท่าไหร่นะคะก็ดูลักษณะทั่วไปนะคะก็คือว่าโคนต้น ใหญ่หน่อยนะคะเพราะว่ามันจะแสดงถึงความแข็งแรงของระบบรากนะคะแล้วก็การเติบโตแล้วก็ดูใบใบเขียวเข้มนะคะใบเขียวเข้มเพราะว่าจะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงได้ดีนะคะแล้วเวลาเราเอาไปลงดินเนี่ยมันจะทนตอนน่อแดดได้มากกว่าใบาอ่อนนะคะมันจะเหี่ยวได้ยากกว่าใบาอ่อนนั่นเองนะคะแล้วก็ดูที่ต้นตรงนิดนึงนะคะพยายามอย่าให้ ต้นมันงอนะคะแต่ว่าถ้ามันสุดวิสัยมันไม่พอจริงๆก็ <c oughs> ก็ <c oughs> ก็จําเป็นต้องงอบ้างเบี้ยวบ้างเราก็ไปดัดเอานะคะอย่างเช่นก้านยาวนี้มันอาจจะดูงองๆเป็นิดนึงนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นมันหมดแล้วนะคะมันเหลือแค่นี้รดสุดท้ายแล้วก็เขาก็ลดราคาให้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้ต้นสวยตามที่ต้องการแต่ว่าเราก็ไปไปไปดัดเอาเอาไม้ดามเอานะคะแล้วก็ได้ราคาถูก ลงนะคะเกือบครึ่งเลยนะอันนี้เพราะต้นมันมันล็อตสุดท้ายมันมันเหลือเลือกแล้วนั่นเองนะคะก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะคะเพราะว่าเชื่อว่ามันอยู่ที่การดูแลรักษาแล้วก็การใส่ใจของเรานะคะเป็นส่วนสําคัญพันต้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งด้วยนะคะเหมือนกันแต่ก็อยู่ที่การดูแลนะคะเป็นหัวใจนะคะเคเชื่อว่าแบบนั้นนะคะอ่ะหมดพอดี